สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา ตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ ตั้งแต่หวยออกมานะครับเรามาดู ผลลัพธ์ของงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ สังเกตว่า ของเราจะมีตัวเด่นที่มันเข้านะครับ ตัวเด่นที่มันเข้า นะครับ นี่สูตรที่เราทำได้นะครับ สูตรของงวดที่แล้วนะครับสังเกตว่าจะมีตัวเด่นที่มันเข้านะครับ เรามาดูว่าเลขเลขออกอะไรนะครับเลขออก แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด เจ็ด เจ็ด เก้านะครับล่าง สองสามนะครับ จะสังเกตว่าเลขที่ตัวมันเข้าเนาะตัวชนที่มันเข้านะครับจะเป็นเลข เลขเก้านะครับ สูตรนี้ นะครับเลขเก้า แล้วก็มาสูตรนี้นะครับ ตัวชนนะครับมาที่เลขเก้าตัวนี้ ก็มาที่ หลักหน่วยนะครับ ก็มามาที่หลักหน่วยก็ถือว่ามานะครับ พอเราจับมาทับ จับทำชุดนะครับงวดที่แล้วนะครับที่มันมานะครับ จะสังเกตว่าชุดเต็ม เรามาอยู่ที่ ตัวกลับอยู่นะชุดเต็มนะครับ มาที่ ตัดที่ด้วยแต้มนะครับก็จะมีมีแต้มหกของเราแต้มเราเข้าอยู่นะครับแต่ว่าแต้มเด่นที่เราคัดมามันไม่เข้านะครับมัน มันเข้าที่ แต้มรองแต้มกันนะครับตัวนี้นะครับตัวกลับนะครับ แล้วก็มา เด่นไปกับสิบหน่วยนะครับสังเกตจะมีหน่วยจะเข้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาแต้มนี้มานะครับ ก็ ก็จะเป็นเจ็ดเก้านะครับก็จะเป็นเจ็ดเก้า แต่ที่นี่เราแต่แต้มเด่นแต้มรองตัวนี้มามัน มัน ก็เลยจับคู่ไม่ได้มันสรุป พอสรุปมานะครับ มันก็ไม่เข้า มันก็ไม่มา ให้เรานะครับเพราะว่า บทสรุปของเรามัน มันไม่มาตรงนี้นะครับ ต่อไปเราคงจะจะต้องนำแต้มทั้งหมดมาคิดใหม่นะครับแต้มเราเข้าอยู่นะครับแต้มมาคิดใหม่บวกกับตัวนี้นะครับ บวกกับ แต่ไม่เป็นไรเราสรุปไม่เข้าแต่ว่าสูตรเรายังเดิน เดิน ได้อยู่นะครับสูตรเรายังเดินได้แต่ว่าเราสรุป ไม่เข้าเอง ส่วน ส่วนเลขดับสูตรดับของเรานะครับสูตรดับของเรานะครับ เลขที่ออก แปด ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าล่าง สองสามนะครับสูตรดับ สูตรดับของเราดับสิบ ผ่านนะครับ ผ่านทั้งสองสูตรนะครับดับสิบดับหน่วยก็ ผ่านทั้งสองสูตรนะครับ เราจะทำ ไว้ก่อนเลยนะครับหลัก ดับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ สูตรแรกดับหลัก สิบนะครับสูตรแรกหลังสิบล่างบวก บวกสามสิบล่างบวกสาม ที่ห้านะครับ ดับที่ห้านะครับ สูตรที่สองสิบบนบวกสี่สิบบนนะครับตัวนี้ บวกสี่ได้สิบเอ็ด ได้หนึ่งนะครับ ส่วนดับหน่วยนะครับดับหน่วยนะครับ หมื่นบวกหมื่นนะครับ ร้อยพันหมื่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 นก็ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สองเป็น หน่วยล่าง บวกสี่หน่วยล่างนะครับบวกสี่ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะครับ นี่คือสูตรดับนะครับสูตรดับงวดต่อไปนะครับ สูตรดับงวดต่อไปนะครับงวดวัน น่าจะเป็นเดือนกุมภานะครับ นะครับดับสิบสองสูตรดับหน่วย สองสูตรนะครับ ดูไว้แค่เป็น แนวทางนะครับก็ไม่นิยมให้ใช้นะครับเพราะว่า อ่ามันผิดแล้วก็ผิดเลยนะครับ หลังจาก เรามาดูทบทวนสูตรกันแล้วนะครับแล้วก็ มาเริ่มทำสูตรกันเลยนะครับ เริ่มแผ่นใหม่กัน ตัวนั้น เรามาเริ่มที่สูตรกันนะครับ เลข เรียง เดี๋ยวดูปฏิทินก่อนว่า ออก เลขอะไร ออกวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง แปดนะครับ เราก็ตั้งโจทย์ไว้เลยนะครับ เหมือนเดิมโจทย์ของเราก็ โจทย์ของเราก็มี เด่นบน ดับ สิบ ดับ หน่วยนะครับ ดับสิบของเราจะเน้นที่ห้านะครับ ลองเมื่อกี้ลองหนึ่งนะครับตัวลองทำเล็กๆไว้นะครับ ดับหน่วยเราเน้นไปที่ เจ็ดนะครับ ลองศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นของเรานะครับตามสูตรของเรานะครับ แล้วค่อยมาลงนะครับเลขเด่นของเรา เราทำที่สูตรก่อนนะครับ สูตรที่งวดที่เก้าสิบสามนะครับเก้าสิบสาม สูตรของเราก็ หน่วยบนลบหนึ่งนะครับ ก็ได้ที่แปดนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่นะครับสูตรที่สองอมตะนะครับ เหลือสี่นะครับ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ สูตรที่สามสิบบนบวกหนึ่งสิบบนบวกหนึ่งตัวนี้ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่สูตรที่สี่ สิบบนบวกเจ็ดสิบบนบวกเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ก็ได้สี่นะครับ ห้าหก เจ็ดแปด เก้านะครับ คราวนี้เราก็มาหาตัวเด่น ตัวชนนะครับ ชนสี่สูตร เอาจะเอาสามในสี่นะครับ ชนสี่สูตรก็จะมี แปดนะครับหนึ่งสองสามสี่ ได้แปดมาตัวหนึ่งแล้วครับ เก้าหนึ่งสองสามสี่เก้าก็สี่สูตรนะครับ ศูนย์ สองหนึ่ง สองสามก็มีสองสูตร สี่หนึ่งสอง สามสี่สี่ก็สี่สูตร สี่สี่สูตร จบไปแล้ว ชนสี่สูตรสามตัวมีศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์อยู่สามสูตร หนึ่งหนึ่งสองสองสูตรหนึ่งสองสูตรสอง ก็สองสูตรสามก็ สองสูตรสี่ ห้า หนึ่ง ห้าก็สองสูตรหก หนึ่งสองหกก็สองสูตร เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดก็สองสูตร สรุปแล้วเราได้ตัวเด่นมา ชนสี่สูตรอยู่สามตัวนะครับแปดเก้าสี่ สามสูตรมีศูนย์ นะครับตัวเดียวนะครับ พอเราได้สูตรมานะครับประมาณนี้เราก็ มาไว้ที่ตัวเด่นของเราเลยนะครับ เด่นบนแปดเก้าสี่ แปดเก้า สี่ ลองศูนย์ นะครับ เราจะได้ ประมาณนี้แล้วครับสูตร ขีดตัวเด่นๆไว้นะครับแต้มตัวเด่นๆไว้ สูตรบนของเรางวดนี้งวดวันที่ หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราได้ทำสูตรให้ท่านชมแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ศูนย์ก็ เป็นตัวรอง นะครับ ได้ตัวเด่นมาแล้วครับ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ ก็จะมาลง อ่าก็จะมาจับคู่นะครับจับคู่ นะครับแล้วก็ จะทำเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราเคยทำนะจับคู่แล้วก็ ทำเป็นขั้นเป็นตอนมานะครับ งวดที่แล้วเราจับ ให้ไม่ถูกก็ ขออภัยนะครับแต่ว่าสูตรของเรามัน มันมาให้เราอยู่นะครับ อันนี้สูตรล่างนะครับอันนี้สูตรขึ้นบนนะครับงวดที่แล้ว มันก็มาให้เราอยู่แต่ว่าพอเราสรุปนะครับเราจับ ที่หลักไม่ได้นะครับเพราะสูตรของเราก็เดินมาให้อยู่นะครับ ก็ตามนี้นะครับงวด สูตรของเราเดินมางวดที่ เก้าสิบสามนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชม การติดตามการกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ